คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
สวัสดีครับเด็กๆ
พวกเราสองคนมารายงานตัวกับรายการ
คิ
คิดสนุก
ดสนุก
ได้เวลาสนุกไปกับทุกความคิดแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่ฟอนและ
แท็บแท็บครับ
พวกเราสองคนจะชวนเด็กๆทุกๆคนมาสนุกกับเกม
ดูใกล้ดูไกล
ดูให้ได้ว่านี่คือภาพอะไรค่ะ แท็บแท็บเตรียมภาพมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นภาพหนึ่งภาพในระยะที่แตกต่างกันครับ
โอ้โห เด็กๆหลายๆคนชื่นชอบช่วงนี้กันมากเลย และแน่นอนค่ะ ว่าพวกเราทั้งสองคนไม่ได้มาเล่นกันแค่สองคน เรามีสมาชิกคิดสนุกมาด้วย สวัสดีค่ะสมาชิกคิดสนุก สวัสดีค่ะกรีน สวัสดีค่ะไอ
สวัสดีครับกัปตัน สวัสดีครับไทเบอร์
พร้อมสนุกกับพวกเราหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
และเด็กๆทางบ้านล่ะคะ พร้อมหรือยัง เตรียมดวงตาของเด็กๆให้พร้อมแล้วมาเล่นเกมกันเลยค่ะ
สีฟ้าแบบนี้มองเห็นเป็นอะไรกันบ้างนะ
ขอความเห็นจากสมาชิกคิดสนุกหน่อยค่ะ
เรือครับ สระน้ำค่ะ
น่าจะเป็นท้องฟ้านะแถมเป็นตอนกลางคืนด้วย
เอิมช้าง
จะเป็นท้องฟ้าตอนค่ำคืน หรือว่าสระว่ายน้ำ
จะเป็นเรือหรือจะเป็นช้างนะ
จะใช่หรือเปล่านะ แทบๆจะบอกเด็กๆหรือยังคะ
บอกไม่ได้เลยครับพี่ฟ้อน ยังมีรูปต่อไปอยู่
ใช่ค่ะ เราไปดูภาพที่สองด้วยกันเลยค่ะ ภาพนี้ไม่ได้มีแค่สีฟ้าสดนะคะเด็กๆ มีสีแดงสดด้วย จะเป็นอะไรได้บ้างคะ
เรือครับ น่าจะเป็นกางเกงค่ะ
น่าจะเป็นนกค่ะ
ธงชาติไทย
จะเป็นนกหรือว่ากางเกง
จะเป็นเรือหรือจะเป็นธงชาติไทยกันนะ
ใช่หรือเปล่าคะแท็บแท็บ
ยังบอกไม่ได้นะครับพี่ฟ้อน
<laughs> ไม่ต้องรีบตอบค่ะเด็กๆทุกๆคน ไปดูภาพที่สามกันต่อเลย
มีสีเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย แถมมีขนขนด้วย
เด็กๆดูแล้วคิดถึงอะไรกันบ้างคะ
นกแก้วครับ นกแก้วค่ะ
เป็นนกแก้วค่ะ
นกแก้ว
โอ้โห แทบๆคะ เด็กๆทุกคนคิดถึงนกแก้ว ใช่หรือเปล่าคะ
จะเป็นนกแก้วหรือเปล่า ไว้ไปดูภาพต่อไปแล้วมาตอบพร้อมๆกันนะครับ
ไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห เห็นจะงอยปากด้วย พี่ฟอนเชื่อว่าเด็กๆอยากตอบแล้วค่ะแท็บแท็บให้เด็กๆตอบเลยดีไหมคะ
ได้เลยครับพี่ฟ้อน หนึ่ง สอง สาม
เป็นนกแก้วมาคอค่ะ
นกแก้วครับ
นกแก้ว
นกแก้วหรือนกแก้วมาคอเป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สมาชิกคิดสนุกทุกๆคน เด็กๆทางบ้านตอบกันได้ไหมคะ เรามาดูความเชื่อมโยงของภาพทั้งสี่ภาพนี้ด้วยกันเลยค่ะ สีฟ้าที่เห็นนะคะก็คือสีส่วนหนึ่งของขนของนกแก้วนั่นเองค่ะ
สีแดงที่เห็นก็เป็นส่วนหนึ่งของขนเช่นเดียวกันครับ
พอมาภาพที่สามเห็นสีหลากสีก็เป็นขนสีสันสดใสของนกแก้วนั่นเองค่ะเด็กๆ
พอมองไกลออกมาอีกก็จะเห็นจะงอยปากของนกแก้วนั่นเองครับ
เห็นแบบนี้แล้วจะให้ตอบเป็นนกอย่างอื่นก็ไม่ได้เลยค่ะ นกแก้วนั่นเอง วันนี้ขอบคุณแท็บแท็บมากเลยนะคะ ที่เอาภาพสนุกๆมาให้พวกเราทุกคนได้เล่นในเกม ดูใกล้ดูไกลค่ะ
โดยความยินดีเลยครับพี่ฟ้อน เดี๋ยวตอนนี้แท็บแท็บต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันหลังมาเจอกันใหม่นะคะแท็บแท็บ
ได้เลยครับ บ๊ายบาย
เด็กๆค่ะเล่นเกมดูใกล้ดูไกลกับพี่ฟอนและแท็บแท็บกันไปแล้วนะคะ ต่อไปได้เวลาเตรียมดินสอกระดาษและสีให้พร้อม พี่ฟอนจะชวนเด็กๆทุกๆคนมาวาดรูปนกแก้วแบบง่ายมากๆเลยค่ะ ไปวาดรูปด้วยกันเลย เริ่มจากส่วนปากของนกแก้วก่อนเลยค่ะ พี่ฟอนขอเส้นโค้งๆแบบนี้นะคะ สองเส้น แล้วก็เติมเส้นโค้งในอีกทิศทางหนึ่งมารับกันแบบนี้ แล้วก็ลากเส้นอ้อมมาแบ่งส่วนปาก แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะวาดส่วนหัวของนกแก้วค่ะ ส่วนหัวของนกแก้วเนี่ยจะเริ่มจากบริเวณกลางๆปากแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหยักนิดนึง แล้วก็ลากเส้นต่อลงมา แบบนี้ สองข้าง ก็จะได้ส่วนหัวของนกแก้วแล้วค่ะ แล้วก็ต่อส่วนตัว ด้วยเส้นโค้งแบบนี้ แล้วก็วาดเป็นส่วนปีกเลย ทิ้งขนยาวๆได้เลยนะคะ นกแก้วเนี่ยมีขนที่สีสันสดใสมากๆเลยค่ะ จากนั้นก็วาดส่วนตัวต่อนะคะ โดยเส้นโค้งแบบนี้ แล้วก็เติม ขาสองข้างให้นกแก้วของเรา วาดตัวนกเสร็จแล้วต่อไปเรามาวาดกิ่งไม้ให้นกเกาะกันหน่อยดีกว่าค่ะเด็กๆ พี่ฟอนจะให้นกแก้วเกาะที่กิ่งไม้นะคะ เราก็เติมเส้นของกิ่งไม้ธรรมชาติ หรือกิ่งไม้ รูปร่างรูปทรงต่างๆที่เด็กๆอยากวาดของพี่ฟอนพี่ฟอนก็จะวาดรูปทรงโค้งไปโค้งมา แบบนี้นะคะแล้วก็จะเติมรายละเอียดนิดหน่อย จากนั้นนะคะก็เติมขนหางให้กับนกแก้วค่ะอยู่ด้านหลังขนหางยาวๆได้เลย เอ๊ะนกแก้วของพวกเราขาดอะไรไปนะ ขาดส่วนตาค่ะเด็กๆเราก็จะเติม ส่วนตาให้กับนกแก้วโดยการเพิ่มเส้นโค้งแบบนี้ไปก่อนแล้วก็เติม ตาข้างในค่ะ เด็กๆอยากทำตาปิ๊ง ตามีประกายยังไงได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะแค่นี้เราก็จะได้โครงของนกแก้วแล้วพี่ฟ้อนขอแบ่งเส้นตรงปีกอีกนิดนึงนะคะ พี่ฟ้อนขอแบ่งเส้นตรงปีกอีกนิดนึงนะคะเวลาเราระบายสีเราจะได้เปลี่ยนสีได้ง่ายๆค่ะนี่ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกและระบายสีตามจินตนาการเลยค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆนกแก้วของพี่ฟอนสีสันสดใสเลยขอดูผลงานของสมาชิกคิดสนุกหน่อยค่ะ นกแก้วของทุกๆคนสีสันสดใสน่ารักมากๆเลยค่ะเยี่ยมจริงๆ วันนี้ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกทุกๆคนนะคะที่มาวาดรูปไปกับพี่ฟอนวันหลังมาสนุกด้วยกันใหม่นะคะเด็กๆ
โอเคครับ ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊าย บา ย
เด็กๆทางบ้านค่ะเล่นเกมไปแล้ววาดรูปไปแล้วต่อไปนะคะพี่ฟอนจะชวนเด็กๆทุกๆคนให้ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันกันค่ะเราไปดูด้วยกันนะคะว่าวันนี้ใครกันนะที่มาเป็นสมาชิกประจำวัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องสมายเป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลขสองร้อยยี่สิบสองค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องครอบครัวของฉันค่ะ ครอบครัวของหนูมีสามคน พ่อแม่และหนูค่ะ พ่อก็จะทำสวน แม่และหนู ก็จะทำงานบ้านอย่างเช่น ล้างจานกวาดบ้าน ถูบ้านและซักผ้าค่ะ เมื่อทำงานเสร็จแล้ว พวกเราก็จะมานั่งดูหนังด้วยกันค่ะ แล้วครอบครัวของเพื่อนๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณสมาชิกประจำวันในวันนี้มากๆเลยค่ะ และวันนี้นะคะก็หมดเวลาเวลาหมดแล้วค่ะเด็กๆแต่รายการคิดสนุกของพวกเราจะกลับมาสนุกกับเด็กๆใหม่ที่นี่ ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลขสี่ค่ะ อย่าลืมมาสนุกด้วยกันทุกเย็นนะคะวันนี้พี่ฟอนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วมาสนุกกันใหม่นะคะ